ค่ะทุกท่านสวัสดีค่ะ จอมพาดูที่ชี้เป้าแปลงสวย วันนี้จอมพาทุกท่านเข้ามาดูที่ดินเป็นแนวสวนเนาะเป็นต้องเรียกว่าเป็นที่ดินแนวสวนไม้เศรษฐกิจ หรือว่าแนวสวนไม้มีค่าค่ะท่านค่ะ ที่ดินชุดนี้อยู่พิกัดคลองเก้านะคะแล้วก็เป็นที่ดินที่ต้องเรียกว่าทำเลดีงามมากเนื่องจากว่าหน้าแปลงนะคะถนนหน้าแปลงทะลุออกได้สองฝั่งนะไม่ว่าจะมาจากทางด้านหน้าเลียบคลองเก้าฝั่งตะวันออกก็ทะลุได้ หรือว่าจะมาทางด้านหลังเลียบคลองแอลก็ทะลุได้นะคะ ที่ดินแปลงนี้เข้าออกได้สองเส้นทางสะดวกมากนะคะ แล้วก็เป็นที่ดินแนวสวนไม้มีค่า หรือว่าสวนไม้เศรษฐกิจค่ะท่านค่ะ ที่ดินชุดนี้เจ้าของได้ลงไม้มีค่าต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นกันเกลา ยางนา มะฮอกกานี แล้วก็ไม้มีค่าอีกหลากหลายชนิดเกือบ ยี่สิบ สายพันธุ์ที่ลงไว้นะคะท่านค่ะ แล้วก็ตอนนี้ก็เริ่มโตแล้วค่ะนะคะ มีอายุ สองถึงสาม ปีแล้วนะคะ เจ้าของได้แบ่งแปลงนะคะ ตั้งแต่ หนึ่ง ไร่นะคะ มีทั้ง หนึ่ง ไร่ สอง ไร่เนาะ ต้องเรียกว่าดีงามมากนะคะสำหรับท่านไหนที่มองหาที่ดินแล้วก็สนใจกลุ่มไม้มีค่าไม้เศรษฐกิจ แต่ว่าอาจจะยังไม่สันทัดที่จะปลูกด้วยตัวเองนะคะ ที่ดินชุดนี้เจ้าของได้ลงไม้ต่างๆไว้แล้วหลากหลายสายพันธุ์ค่ะท่านขานะไม้เศรษฐกิจต่างๆ ไม้มีค่าต่างๆ เดี๋ยวนี้ก็ ต้องเรียกว่า เป็นไม้ที่มีคุณค่าไม้ที่มีราคามากค่ะท่านขานะคะ หลายแปลงนะคะ ไม้ยืนต้นนะคะ เริ่มจะสูงแล้วค่ะท่านขาเนื่องจากว่ามีอายุแบบว่า สองสาม ปีแล้วค่ะ ซื้อที่แปลงนี้คุ้มมากค่ะท่านขามีขนาดหนึ่งไร่แล้วก็สองไร่ค่ะท่านค่ะถนนหน้าแปลงตอนนี้เเรากำลังเคลียร์ลิงแล้วก็เจ้าของจะยกให้เป็นทางสาธารณะต้องถือว่าดีงามมาก ที่แปลงนี้ถือว่าดีงามมากค่ะท่านขาเข้าได้สองเส้นทางนะคะไม่ว่าจะมาทางด้านหน้าคือด้านคลองเก้าฝั่งตะวันออกนะคะ หรือว่าทางด้านหลังนะคะ ด้านหลังก็จะมีถนนเลียบคลองแอลซึ่งเป็น ถนนที่แบบว่าเป็นถนนคอนกรีตเนาะแล้วก็ด้านหลังแปลง ด้านหลังแปลงตรงนี้ก็จะมีถนนคอนกรีตด้านหลังแปลงอีก ถือว่าดีงามคุ้มค่ามากค่ะ ที่ดินสวนไม้เศรษฐกิจสวนไม้มีค่าขนาดหนึ่งไร่แล้วก็สองไร่ค่ะท่านค่ะ เดี๋ยวราคาแล้วก็ความกว้างลึกของแปลง เดี๋ยวจอมพิมพ์เข้าไปในคลิปอีกทีหนึ่งนะคะท่านค่ะเนาะ นี่ค่ะดีงามมากค่ะนะคะ ที่ดินแนวสวนไม้มีค่าสวนไม้เศรษฐกิจนะคะท่านค่ะพิกัด คลองเก้าหนองเสือนะคะ ขนาดหนึ่งไร่แล้วก็ขนาดสองไร่ค่ะท่านค่ะเนี่ยค่ะ ดีงามมากค่ะ ให้ดูโดยรอบค่ะ สอบถามข้อมูลเพิ่มเติม ศูนย์ หก สอง หนึ่ง ห้า เจ็ด สี่ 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 เก้า ศูนย์ หก สอง หนึ่ง ห้า เจ็ด สี่ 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 เก้า